สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบพื้นหลังออกนะครับ ให้เหลือแต่ รูปคนไว้นะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop เวอร์ชัน CC 2015 นะครับ ใครที่ใช้เวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไป Import ไฟล์ รูปที่เราต้องการที่จะตัด เข้ามานะครับ ถ้าใครที่อยากจะใช้รูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างให้ได้ทดลองใช้กันก็แล้วกันนะครับ นะเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยเราก็ duplicate มันขึ้นมานะครับ duplicate ลากมันมาตรงนี้นะครับ ตรง layer ตรงนี้ปั๊บ มันก็จะ copy ออกมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ให้เราปิด ตัวล่างลง <coughs> แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่ เครื่องมือนะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ เนี่ย เครื่องมือตัวนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเพิ่มขนาดไซส์มันขึ้นมาสักนิดนะครับ ให้มันประมาณนี้ จากนั้นเราก็ลากนะครับ ลากตรงตัวของคนเลย ที่เราต้องการที่จะตัด ลากไปเลยนะครับ อย่าให้มันมี เหลือเส้นตรงไหนนะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเกิดว่า สมมติว่าเราลากนะครับ แล้วมันออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ ให้มันเป็น ถ้าเราไม่กดมันก็จะเป็นบวกนะครับ ถ้าเรากดมันก็จะเป็นลบแบบนี้ ให้เป็นลบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ลากมันเข้ามาอย่างนี้ อาจจะลดไซส์ของ บัสลงนิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ดูว่าตรงไหนมัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา มาร์กเส้นเสร็จแล้วให้เราไปที่ ตรงนี้นะครับ Refine Edge นะครับ โอเค แล้วก็ตรงวิวนี้ให้เลือกเป็นโหมด Overlay ก่อนนะครับ เราจะมาดูกันว่า มีสีแดงตรงไหนเลยเข้ามาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีสีแดงตรงไหนเลยเข้ามานะครับ ให้เรากด Alternate ให้เป็นลบแบบนี้นะครับ แล้วก็ลบมัน โอเคก็ ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เลือกเป็น on back นะครับ โอเค ตอนต่อไป เพิ่ม ตรงนี้สักนิดนึง ให้มันดู smooth ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรง smooth นี้ก็ให้สักประมาณ 10 แล้วกัน Feather สัก 2 แล้วก็ตรง Output นะครับ ตรงนี้ เรามากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรา ซูมเข้าไป กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็เลื่อน เมาส์มันก็จะซูมเข้าไปนะครับ เรามาดูกัน ให้เรากดตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นเส้นผมนี่ เราลากเลย ลากแบบนี้เลย ปั๊บ ตรงเส้นผมนี้นะครับ ให้เราลาก ปั๊บ โอเค ก็ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ที่ Black and White นะครับ โอเค ก็ มาดูตรงนี้นะครับ On Layer ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้มันจะจางๆนิดนึง ให้เรา ลองกดดูนะครับ ให้เรากด Alternate นะครับ ให้เป็นลบ แล้วก็ ลบให้มันเข้มขึ้นมา สักนิดนึง โอเค ประมาณนี้ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กดโอเค ปั๊บ เราก็จะได้ ภาพคนที่ตัดพื้นหลังออกแล้วนะครับ เราอาจจะเอาพื้นหลังมาใส่ เดี๋ยวผมจะลองเอาพื้นหลังตัวนี้มาใส่กันแล้วกันนะครับ ปั๊บ โอเค นี่นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ